ต้องนั่งลง
ไม่ต้องเปียกนะคะ
เอาล้าง
น้ำเลอะเหรอ
เอาจุ่มจุ่มในน้ำเลย
ไม่จุ่มในน้ำแล้วก็เอาลงไปแบบ
ไม่ได้
เอาน้ำลงไปใหม่
จับน้องหน่อย พี่เบนจับน้องหน่อยก็ได้พี่เบน
ถ้ามึงอยากตายไปพร้อมกับข้อมูลของนาย กูก็จะส่งเคราะห์ให้
ถุย ปี
เอาฝากมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
อยากการ
ตอนสิบเก้าซีนสามหก
พี่แอมขอขอแย่กว่านี้หน่อยหายใจติดขัดนะ
ขอแย่หายใจติดขัดอ่า อ่าอ่าโอเค
อ่ะอีกทีนะพี่แอมยอมมือเปียกหน่อยมือต้องทิ้งข้างมันมันดูชิลไป
ขอขอมือเปียกอ่า
อ่านั่นแหละแย่ แอมอยู่ตั้งนานว่าแล้ว มันดูไม่แย่มากไปที
โอเค
โสอ่ะ
เอ็กสอง
ม็อบม็อบ
เหมือนนั่งเหมือนแช่สปา
ก็ต้องทำตัวอย่างคนอื่นดิ
อืม ปอดลึก
ไม่ได้นิดเดียวก็ไม่ได้
ไม่รอดเลย
จับเลยจับเลย
อ่ามาเจาะกัน
อ่ามาลงไป
จอยตัวเจาะตัดมา
ซีนนี้ไม่ยากเนาะ ชิว
เหมือนทุกซีน บางวงขึ้นสะพานบาง
จับบ้านพี่บอกว่า